ส่งงานแก้ไข บ่อทรุดบ่อพังครับ ไปจากบ่อข้างๆแผง เจาะใหม่ครับ แต่น้ำจับลึกมากตัวนี้ น้ำจับอยู่ที่แปดท่อน ตัวนี้เป็นปั๊มสเปค สิบห้า คิว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ เดิมน้ำจับ สี่ เมตร ถ้าอยากให้ได้น้ำดีขึ้นเลยต้องลดท่อเป็นนิ้วครึ่งครับ ตัวเดิม ท่อออกสองนิ้วครับ แต่น้ำจับที่ สี่ เมตรครับ พอบ่อใหม่น้ำจับลึกมากเลยครับ จับแปดท่อน สามสิบสอง เมตรครับ เลยแก้ไขหย่อนเพิ่มแต่เปลี่ยนเป็นท่อนิ้วครึ่งครับ ตัวนี้ปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ สเปค สิบห้า คิว คู่กับแผง สามเก้าศูนย์ โมโน half cell ครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับผมงานซ่อมงานสร้างใหม่ ช่างรักษ์โซล่าเซลล์ครับ